พูดจริงๆ เราไม่ได้มีอะไรมาหลอกพี่น้องทั้งหลายนะ เพราะงั้นจึงกราบพระพุทธเจ้าทุกองค์อย่างราบ หาที่ค้านไม่ได้เลยนะ รู้ตรงไหนไหนรู้พระองค์สอนไว้หมดแล้ว แล้วค้านพระพุทธเจ้าไง แล้วสิ่งที่เรารู้เราเห็นเราก็ค้านเราไม่ได้นั่น แล้วสิ่งนี้คือพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว สอนไว้แล้ว แล้วใจมาค้านพระพุทธเจ้าว่า นี่ที่มันสลดสังเวชนะ ยิ่งทุกวันนี้ยิ่งหนาขึ้นนะจนจะดูไม่ได้นะพูดจริงๆนะ ไม่รู้นะเราจะไปตำหนิใครก็ไม่ได้ มันเป็นหลักธรรมชาติหนึ่งที่กิเลสเหนือหัวใจสัตว์โลก มันบีบบี้สีไฟอยู่งั้น เราไม่รู้เหมือนขอนสูง แต่ขอนสูงอันนี้มันเป็นทุกข์จริงๆไม่มีท่าต่อสู้ เรียกว่าขอนสูง เป็นความทุกข์ความเดือดร้อน วันหนึ่งวันหนึ่ง หาความหมายหาที่ยึดที่เกาะเป็นที่อุ่นตัวเองไม่ได้เลย ทั้งที่ยุ่งอยู่กับกิเลสตลอดเวลาก็ยุ่งเพื่อหา เรียกว่าหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้นั่นเองเป็นคนหลักลอยตลอดไป เรื่อยตั้งแต่เกิดมานี่ สร้างแต่บาปแต่กรรมตามอำนาจของกิเลสตายไปแล้วนี่จะเสวยกรรมมานี่ไปอีกนานเท่าไหร่ นี่ถ้าเราสร้างบุญเราจะเสวยความดีไปนานเท่าไหร่ ก็ต้องคิดบ้างที่เราเป็นผู้รับผิดชอบเราจะปล่อยให้กิเลสถลุงถลุงมาเลย เวลามันเป็นทุกข์มันกิเลสมันไม่ได้เป็นทุกข์มันเหยียบยี่สีฝันสีไฟคนต่างหากคนเป็นทุกข์ ไฟจี้คนไฟไม่ได้เป็นทุกข์คนเป็นทุกข์ต่างหากนะท่านพิจารณาดิ <coughs> นี่มันดูไปไหนมันจะดูไม่ได้นี่วะ โธ่ทำไมหนาแน่นอนหนากิเลสนี่นะเพราะงั้นคนชั่วจึงมีมาก การสร้างบ้านสร้างเมือง คนดีมีจำนวนน้อยคนชั่วมีมาก ไปที่ไหนเตะถีบยันกันมีแต่เรื่องความสกปรกเลอะเทอะเต็มบ้านเต็มเมือง ในวงราชการงานเมืองต่างๆ หาความสะอาดไม่ได้เลย มีแต่ความสกปรกที่กิเลสไปสร้างส้วมสร้างฐานไว้ในวงงานต่างๆ สะสางจะหวาดจะไหวยังไง มันสร้างขึ้นมากยิ่งกว่าสะสางนี่วะ ไปที่ไหนมีแต่ความทุกข์ความร้อน เพราะกิเลสนี่แหละสร้างขึ้น โอ้ยเราสลดสังเวชนะ นั่นแหละกิเลสที่มีอยู่ในหัวใจของเรา เราสะเราสางไม่ทันกับมันก่อเหตุการณ์ขึ้นมา นี่เวลามันหนาหนาอย่างนั้นนะเทียบเข้ามาหาเจ้าของสิ เราสร้างความดีนี้ไม่ทันมันไม่ทันมัน แต่ยังไงก็ตามเมื่อสร้างไม่ถอยทันแน่ ให้เอาจุดนี้นะมันทำไมไม่ทันกิเลสกับธรรม มีอำนาจเหมือนกัน แต่ขั้นสุดแล้วก็ธรรมมีอำนาจเหนือเนี่ย ธรรมมาปราบกิเลสได้ ไม่มีอะไรเหลือเลยล่ะกิเลสนี่ทางพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นี่ท่านผู้ปราบกิเลสได้ <coughs> หาความทุกข์ในใจไม่มีเลย นี่ผลคุณค่าแห่งการปฏิบัติตน